สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่เอิร์ธเองจ้า แล้วก็อยู่กับพี่นัทนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน Roblox Build Battle ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแข่งสร้างกันเนาะอ๋อแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์แน่นอนค่ะ เรารู้สึกว่าแฮมเบอร์เกอร์น่าจะเข้าทางเราสุดค่ะ เพราะเราสร้างอย่างอื่นไม่เป็นเลยค่ะ อันนี้น่าจะสร้างง่ายสุดละโจทย์แฮมเบอร์เกอร์ถ้าได้นะนะโมพุทธัสสะแฮมเบอร์เกอร์เย้เรียบร้อย เสร็จพอดี มาดูกันดีกว่าว่าแฮมเบอร์เกอร์จะสร้างไงบ้าง ฝีมือการสร้างของพี่มันแย่มาก พี่ขอบอกก่อน เฮ้ย อันนี้ไม่แถมของแมคโดนัลล์มาด้วย เอิมแต่ถือว่า อ้าว น้องเข้ามาเหรอ ขอโทษพี่ไม่ได้อ่านแชทเลย ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว กดผิดเฉย มือลั่นเอ่ออันนี้ความจริงพี่น่าจะโหวตให้แบบเขาเรียกอะไรนะ อันนั้นเขาเรียกอะไรอะเอาแบบได้อยู่กลางๆเงี้ย แต่ก็เฮ้ย อันนี้ อันนี้ดีอยู่ดี อันนี้ดี อันนี้ดีอยู่ รายละเอียดดีอยู่ เพราะฉะนั้นให้กูด ของพี่ไม่น่าติดอันดับหรอกเชื่อปะเพราะของพี่แบบ พยายามจะสู้แล้ว แต่สู้ไม่ไหวจริง เฮ้ย อันนี้ของพี่เอง <laughs> เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ดูตลกและจอมปลอมมาก ใช้เวลาสร้างนานทำได้แค่นี้ คือแฮมเบอร์เกอร์จอมปลอมทุกคน ลำดับต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ พี่ ขอโทษนะ พี่โจทย์เหรอพี่ โจทย์ของเราคือแฮมเบอร์เกอร์แต่พี่สร้างหมามา เฮ้ย อันนี้ได้ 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 ดีกว่าของเราอีก แต่เราขอให้การกลางเพราะในเนื่องในความแบบเขาให้เวลาเยอะถูกป่ะ แล้วเราก็แบบเรายังเหลือเวลาอยู่อ่ะ พี่ พี่ว่านะคนนี้เขาน่าจะใช้เวลาสร้างไม่นานไงพอดูดิ อันนี้คือ เดี๋ยวพี่ อันนี้ปิ่นโตหรืออะไร อ๋อ พี่คะหนูขอโทษค่ะ ขอให้แซดนะครับ ผิดโจทย์ตั้งแต่แรกเลยพี่ อันนี้เหรอ เดี๋ยวพี่ แฮมเบอร์เกอร์ นี่มันอันหยังโคมไฟอีกอันนึงเหรอ ขอ report นะพี่นะ อืม ลุ้นกันว่าอันต่อไปจะได้อะไร หนึ่ง สอง สาม แฮมเบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหมพี่ อันนี้คือเขาสร้างแฮมเบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหมทุกคนช่วยบอกพี่ที เหมือนเขาจะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ด้วยนะ งาไม่มี ก็เอ่อ กลาง อันนี้แฮมเบอร์เกอร์เนื้อเซเว่นบ่นี่ เนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนื้อเซเว่นชัดๆเลย แฮมเบอร์เกอร์เนื้อเซเว่นนะดูดีทุกคน อ่า เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่รีบแบน อันนี้ใช่แฮมเบอร์เกอร์เหรอ หรืออันนี้ข้าวผัดนี่ เหมือนข้าวผัด อ๋ออธิบายไม่ถูกขอให้แซดนะ พอดูไม่ออก อันนี้ ฮะ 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 แฮมเบอร์เกอร์สีฟ้า โอเค report แม่ง <laughs> ขอโทษนะ แต่มันดูไม่ออกจริงๆ ไม่ได้โกหก แต่มันดูไม่ออกอะดิเมื่อกี้ มา ผลแล้วใช่ไหม ถึงเวลาดูผลแล้วเหรอ มา ดูผลชัยชนะ อ้า อย่างน้อยเราก็ได้ที่สามแฮมเบอร์เกอร์ของเรา แฮมเบอร์เกอร์สุดแสนจะรักของเรา <laughs> เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่พอดูเล็กๆมันก็น่ากินอยู่นะ ฮะ ธง ธงไทยไตรรงค์ค่ะ หนูขอเลือกธงไทยไตรรงค์ค่ะ ธงไทยไตรรงค์เพราะหนูจะสร้างธงไทยยังไงล่ะ ธงชาติไทย มา โจทย์คือธงใช่ไหม ก่อนอื่น ขอเสาธงก่อน เสาต้องสีเงินเงินอย่างนี้ เอิมเข้มไป เสาสีประมาณนี้ เออ ได้เลย เออ แดง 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 แดงก่อน ใช่ไหม ใช่ปะ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ แดง ก่อนนะ แดงขาวน้ำเงินอะโอเค น่าจะไม่ผิดหรอกมั้ง แดงขาวน้ำเงินขาวแดง ก็ถูกแล้วนะ แล้วเราควรทำอะไรต่อทุกคน งั้นเราสร้างเพิ่มเติมดีไหมแบบ ที่พูดหน้าธงชาติอะ <laughs> พี่รู้สึกว่าพี่กำลังพูดถึงอะไรกันครับเนี่ย เหลือเวลา งั้นพี่สร้างเป็นแท่นให้ละกัน แท่นอิฐปูน ที่เอาไว้ยืนเคารพธงชาติ ตอนตอนแปดโมงอะทุกคน จะมีที่ยืนเคารพธงชาติถูกปะ และนี่แหละพี่กำลังสร้างที่นั่น ที่ยืนเคารพธงชาติหน้าเสาธง นั่นเองค่ะ และน้ำก็หนีไปเลยนะคะทุกคน มันไปดูอะไรไม่รู้ไม่สนใจพวกเราเลยนะคะ รอรอรอโหวตเลย เราไม่รู้ควรจะคิดอย่างไรกับผลงานของเรานะคะ มาดูอันนี้ธงประเทศอะไรอ่ะ ดูเป็นธงที่ไล่มิติดีนะ แต่ไม่รู้ว่าธงของประเทศอะไรอะดีขอโทษนะคะ เฮ้ย อันนี้ธงอิตาลีเหรอ ใช่ธงอิตาลี และอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ งั้นก็ ขออนุญาตเป็นพอดีแล้วกันนะคะ แล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อ ฟิลิปปินส์ใช่ไหม ฟิลิปปินส์ เนี่ย ฟิลิปปินส์ถูกปะ เอ่อ อันนี้ธงไทยของเรา เอ่อ จุ๊บะจุ๊บเหรอ จุ๊บปะจุ๊บเหรอทุกคนขอโทษนะ แต่มันคือจุ๊บปะจุ๊บปะ บอกพี่ที อันกลางๆแล้วกัน เขาบอกว่าธงนะ หรือ flag นี่ที่เราเข้าใจกันไม่ไม่ได้หมายถึงธงเหรอ flag หมายถึงธงไม่ใช่เหรอ อันนี้ขอ report นะไม่รู้คืออะไร อันนี้อะไรอะ แฮมเบอร์เกอร์ปะ หรือเขาเรียกอะไรนะ เคบับปะหรืออะไรอะไม่รู้อะ report ได้ไหมอะหนูไม่รู้อะ อันต่อไป ธงประเทศอีหยังวะ อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว อ่าขอโทษค่ะ หนูขอโทษ แต่หนูดูไม่ออก อันนี้ธงอะไร ขอหันไปมองฝั่งนี้หน่อย ไม่รู้ประเทศอะไรอ่ะ ไม่ใช่ Japan ด้วย อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ให้เออกลางๆแล้วกันนะคะ ไม่รู้ธงประเทศอะไรค่ะ อ่า อันนี้ มาเลเซียเหรอ ถือว่าอยู่ในระดับกูดละกันค่ะ สร้างไปแบบไม่คิดอะไรนะสำหรับพี่อ่ะพี่คือพี่สร้างเท่าที่พี่คิด อันนี้ธงประเทศอะไรนี่แดงเถือกเชียว เอ่อประเทศมินเนี่ยนใช่ไหมโอเคโอเค เอ่อถือว่ากู้แล้วกันแต่ไม่รู้ว่าธงประเทศอะไรแต่น่าจะประเทศมินเนี่ยนแหละ อืม เฮ้ยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ ธงปลาหมึกนั่นอะไรเคลียร์กันก่อนธงปลาหมึกเมื่อกี้อะไร ธงปลาหมึกเมื่อกี้ ไอ้ธงที่มันเป็นติดพื้นเหมือนปลาหมึกอันนั้นน่ะคืออะไร <laughs> อ่าซีเพนยา นี่คือเศร้าเลยนะ อ้าว อ้าวได้หมูบินเฉย อ๋อสร้างหมูบินไม่เป็นน่ะ งั้นหมูสีชมพูถูกปะเฮ้ยมันชมพูเกินไปชมพูนี้เออ ชมพูนี้เออได้แล้ว ตาของน้องหมู ตาขาวเว้ย น้องหมูตาขาวก่อน แล้วก็น้องหมูตาดำด้วย อะน้องหมูตาเหล่ น้องหมูตาเหล่มาก งั้นเอาปากสีแดงแจ๋เลยละกัน อ้าว ลืมไปเลยมันคือ flying นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างจมูกหมูเลย เดี๋ยวไม่รู้เป็นหมู นี่ไง แล้วก็รูจมูกหมูก็ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า เอาเป็นรูจมูกหมูสีดำให้รู้ไปเลยว่าตรงนี้คือจมูกหมูนะจ๊ะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะจ๊ะ เอิ่ม ทุเรศ เอ่อ ไม่ได้ เบี้ยว จมูกหมูเบี้ยวไม่ได้ เออ ก็ยังเรียกว่าเบี้ยวอยู่นะ ลบอีกรอบได้ไหม เออ ได้สักทีจมูกหมู เป็นหมูที่ตาถลึงมากเลยอะ <laughs> Flying pig ด้วยนี่ เขาบอกว่า flying ถูกป่ะก็ต้องมีปีก เรียบร้อย หมูบินมาแล้วเจ้าค่ะ แท็กหมูบินได้ไหมทุกคน ทุกคน นี่คือหมูบิน ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเห็นอย่างไรกับหมูบินตัวนี้ แต่มันคือหมูบินที่พี่ตั้งใจสร้างมากๆเลยนะ พี่ทำได้แค่นี้จริงๆ หมูบิน flying pig อ่ะ อ่ะพี่ลืมเลย ถ้ามันอยากเป็นหมูบินได้จริงๆ มันต้องมีห่วงนางฟ้าถูกป่ะ แต่พี่ว่าพี่สร้างไม่ทัน การโหวตเริ่มขึ้นแล้ว เร็วๆๆมาเร็วๆๆเจ้าหมูบิน ฮะ เดี๋ยว ผิดโจทย์ลูก นี่มันกล่องไม้ครับชัดๆ อันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ย เหมือน Nyan Cat อะ Nyan Cat อะเหมือนเลย แต่เป็นหมู cat เอ่อ Nyan Pig แทนได้ไหม เอ่อ ให้กู้แล้วกัน เพราะมันบินอยู่เหมือนจริง อ๋อ นี่ นี่ของพี่เอง เขาคือ เจ้าหมูบิน ไม่สมประกอบ ยังไงล่ะ ตอบให้ ถามว่ามันคืออะไรเหรอ มันคือหมูบินไม่สมประกอบ ส่วนอันนี้ ใช่หมูเหรอพี่ เอ่อ ขอโทษนะคะ แต่ว่าเหมือนหมูแหละ แต่ว่ามันไม่ได้บินนะเหมือนสร้างไม่เสร็จก็ให้กลางๆไปแล้วกันเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนมันไม่ได้บินอยู่เด้ ต้องมองจากบนฟ้าเหรอ ถึงจะเหมือนหมู อ่าหมูแต่มันไม่ได้บินแฮะ ให้กลางๆแล้วกันอืม I love อะไรอ่ะ ฮะ ผิดโจทย์แล้วลูกไม่ใช่หมูบิน หมูบินของพี่น่าจะไม่สมประกอบที่สุดแล้ว เฮ้ย เป็นหมูแต่มันไม่ได้บิน ให้กลางๆนะ เพราะว่ามันหมูแต่มันไม่ได้บินนะเด้ นั่นแหละปัญหา ถ้ามันบินด้วยจะดีมากเลย ใช่ไหมเพื่อนๆ พวกนายก็คิดเหมือนเราสินะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย มินเนี่ยนมาไงพี่ พี่จอร์ดไว้ไกลๆเลยมินเนี่ยน จะหมดหรือยังนะ อ่ะ ฉันสร้างไม่เสร็จ ขอไอแซดรู้ว่าเหมือนจะมันเหมือนจะบินอยู่แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสินะ ก็ขอให้แซดแล้วกันนะคะ ไม่ได้ดีพอ เพราะน้องยังไม่ทัน อันนี้อะไรอ่ะ เออจะเรียกว่าเหมือนหมูก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าเหมือนตัวอะไรก็ไม่เชิง เออ ขอให้ไม่ดีพอแล้วกัน แซดค่ะ อ่าอ่า L O L report แม่ง โอ้ง่ายๆ report อย่างนี้เลย อีหยังวะ เขาเผลอลบหรือเปล่าอ่ะ report อีกรอบนึง เขาเผลอลบอ่ะ เหลืออีกไหมเหลือใครอีกไหมคะ ฮะ report ทุกคนคงไม่เห็นตัวหนังสือนั้นใช่ไหม ถ้าเห็นพี่ขอโทษแล้วกัน พอพี่เห็นปั๊บพี่อ่านปั๊บพี่ลบทิ้งเลย อาสิเพนยาหมดแล้วใช่ไหม ประกาศผลมา งานประกาศผลแล้วจ้า ว้าหมูบินของพี่ได้ขึ้นที่สองแหละ <laughs> เป็นหมูบินที่ไม่สมประกอบเราก็ดีใจมากที่น้องได้ขึ้น ถึงน้องจะไม่สมประกอบแต่น้องก็พาเราสู่ชัยชนะอันดับสอง งั้นก็พอดีกว่าเนาะ งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามกันมาค่ะทุกคน แล้วก็ดูกันมาจนจบ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ